ครับ สวัสดีครับ ผมเฮียหมุกนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำสีใหม่ของมูก้าดูราเทคนะครับ ก็จากที่เราเปิดตัวมูก้าดูราเทคไปเนี่ยสามสีแรกในงาน Motor Expo นะครับ สินค้าล็อตแรกก็หมดไปอย่างรวดเร็ว พอล็อตที่2เนี่ยก็มีลูกค้าถามถึงเฉดสีครีมนะครับ ทั้งไอมูกิเราก็เตรียมขึ้นมาให้ 2 เฉดนะครับ ซึ่งเฉดที่1เนี่ยจะเป็นตัวเฉดสีครีมมาตรฐาน ซึ่งจะเหมาะกับรถที่แบบจริง ๆ แล้วสีเนี่ยเป็นสียอดนิยมเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่าย Toyota Honda Mazda หรือหลาย ๆ ค่ายของรถญี่ปุ่นนะครับ ก็จะใช้เฉดมาตรฐานอันนี้นะครับ ส่วนเฉดที่ 2 ที่เรามาเปิดตัวใหม่เพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นเฉดสีครีมอัลพาร์ดซึ่งรถรุ่นใหม่ ๆ เนี่ยก็จะ มาเฉดประมาณนี้ แต่ตรงเนี้ยลูกค้าก็ลองมาเทียบดูได้นะครับ บางคนอาจจะชอบเข้มชอบอ่อนเนี่ย อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้า แต่ทางไอมูกิเราก็พยายามเตรียมมาให้ พร้อมให้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนของมูก้าดูราเทคของไอมูกิเนี่ยครับ ตรงเนี้ยเราสั่งมาเฉพาะของทางไอมูกิเราเลยนะครับ ด้านหลัง backing เราเนี่ยก็จะมีสกรีนโลโก้มูก้าดูราเทค by iMUKi นะครับ เนี่ยครับแล้วทุกๆสีเนี่ยของเราเนี่ยก็จะมีการย้อม backing ให้มันสีเป็นสีเดียวกับโทนของ ด้านหน้านะครับเนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้มูก้าดูราเทค by iMUKi เท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาสอบถามได้ที่ iMUKi นะครับ ซึ่งตรงดูราเทคเนี่ยก็ลูกค้าคนไหนที่ชอบ feel หนังแท้เหมือนนัปป้าเนี่ยก็มาลองสัมผัสดูได้นะครับ และนอกเหนือจากดูราเทคเนี่ยของไอมูกิเราก็จะมีทั้งมูก้าที่เป็นตัวยอดนิยม แล้วก็มีหนังแท้ให้ลูกค้าเลือกมากมายนะครับ ยังไงก็มาลองจับลองสัมผัสดูว่าชอบตัวไหนนะครับ ในช่วงเปิดตัวของมูก้าดูราเทคตอนนี้นะครับทางไอมูกิเราก็ยังมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าอยู่นะครับ เพื่อที่อยากให้ลูกค้ามาทดลองใช้ดูแล้วก็ได้ไปบอกต่อนะครับยังไงลองโทรมาสอบถามหรือมาติดต่อทางออนไลน์สอบถามทางไอมูกิได้นะครับ